มาข้อที่ 22 นะคะ เขาบอกว่าพิจารณาแบบรูปต่อไปนี้ แบบรูปที่ 1 นะคะ ก็คือ 2 6 12 20 30 แบบรูปที่ 2 ก็คือจะเป็น 2 6 10 14 18 นะคะ แล้วเขาให้เราหาว่าจำนวนที่มากที่สุดที่น้อยกว่า 100 ที่อยู่ในแบบรูปทั้งสองด้วยนะคะ คือจำนวนใด ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนความสัมพันธ์นะคะ ก็คือแบบรูปที่ 1 เนี่ย จะเป็นแบบรูปที่ 1 นะคะ จะเป็น1คูณ2จำนวนแรกจะเป็น1คูณ2จำนวนที่ 2 จะเป็น2คูณ3จำนวนที่ 3 จะเป็น3คูณ4สังเกตว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็น4คูณ5 5คูณ6นะคะ โอเค ส่วนแบบรูปที่ 2 นะคะก็คือ สังเกตเห็นว่าทุกตัวนะคะ ทุกจำนวนนะคะ จะหารด้วย 4 หารด้วย 4 แล้วก็จะเหลือเศษ 1 นะคะ หารด้วย 4 จะเหลือเศษ 2 นะคะ เหลือเศษ 2 วิธีการของข้อนี้นะคะ เราสังเกตเห็นว่าเขาต้องการจำนวนแบบไม่ได้มากมากนะคะ ก็คืออยู่ภายใน1ถึง100 นั่นเองนะคะ เดี๋ยว เราจะไล่ต่อนะคะ ก็คือจะเป็น6คูณ7นะคะ นี่ยังได้ 42 7คูณ8 8คูณ9นะคะ แล้วก็9คูณ10แล้วก็จะมี10คูณ11นะคะ ถ้า10คูณ11เนี่ยมันจะเกิน100แล้วนะคะ เราก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดตัวสุดท้ายไปเลย เพราะว่าไม่ได้แน่นอนนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ มาดูที่9คูณ10ก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะได้90 90นะคะ โอเค ซึ่ง90เนี่ย90หารด้วย4จะได้เป็น2ตรงนี้ก็จะเหลือเศษ1แล้วก็4 2เหลือเศษ2นะคะได้22เศษ2โอเค จะหารด้วย4แล้วก็เหลือเศษ2พอดีเลย เพราะฉะนั้นนะคะจำนวนที่มากที่สุดที่อยู่ในแบบรูปทั้งสองนะคะ ก็คือ90นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบ90นะคะ โอเคค่ะ